พี่คันหลังว่ะ
ไอ้สัตว์คันหลังนี่กูคันหน้าอกอะไรกัดกูไม่รู้เนี่ย อะไรกัดกูว่า
กูอยากลงสีใหม่สีแดงอ่ะ เอางี้ขอเวลา1 เดือนเดี๋ยวกูจัดให้เลย
เนี่ยกูเจ็บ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 มือเนี่ยกูเจ็บมือกูต่อยได้อยู่แล้ว
5 ล้านถ้าไม่น็อก ขอไม่ต่อยอย่างนี้นะ
กูขอครบเครื่องนะศอกเสิร์ฟเนี่ยได้หมดนะ ได
ไม่มีรอยแตกเลย
้ เนี่ยมึงชื่อมาเรียเนี่ยเขาตั้งให้ล่าสุดเนี่ยไอ้สำลีติดซับเลือดเนี่ย
โอ้โหเอางี้มึงขอเวลาเดือนหนึ่ง
ได้เดือนหนึ่งนะ
รายการไหนได้หมด
มึงไม่ต้องถามแม่มึงสั่งเสียแม่มึงก็พอ โอ้โหเหี้ยเอามาดิ โอ้โหได้ โอเคโอ้โห ทรงมวยหรือทรงนกกระเรียงไงสัตว์ ไอ้เยี่ยงปลาดุกไอ้เยี่ยงเนื้อเยี่ยงปลาช่อนในสัตว์คอยเวลามึง1 เดือนนะ
ได้ครับผม
เดี๋ยวเจอที่ไหนมึงสั่งเสียแม่มึงยัง
ไปถึงที่
มาถึงที่นะแต่มึงไปสั่งเสียครอบครัวมึงให้เสร็จ กูบอกคำเดียวกติกา
ท่านไม่น็อกภายใน
กูไม่เอาน็อกอยู่แล้วกติกากูไม่เอาน็อกก็คือใครมีลมหายใจยืนอยู่ชนะ
5 นาที ถ้ายืนได้ถ้าผมยืนได้ผมได้
แล้วถ้ามึงยืนไม่ได้อ่ะกูได้10 ล้าน
โอเค
ได้โอเค
เจอกัน
โมโหไอ้เหี้ยโมโหไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโมโหไอ้เหี้ย ตัดมาได้ อย่ามึงเจอกู1 เดือน
เฮ้ยมึงดูแขนนี่เลยดิ ขนลุก
ไหนมึงไปเรียกยายแหม่มมึงมาดิ ไอ้เหี้ยโชว์เดี๋ยวเนี่ยกูจะเตะเป็นช้างน้อยเลยอ่ะ มึงเคยกินไหมยำช้างน้อยอ่ะ
หาคนเกาอยู่ครับช่วงนี้
ได้เดี๋ยวกูจะเกาแล้วกูจะเอาน้ำแข็งอ่ะโรยแบบเอ้ยเสียวไหมครับพี่มาลีขาเลยอ่ะ เอาแบบนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวกูจะทำให้อย่างดีเลย
ฟันซี่นี้มันเกินมา
เห็นอยู่
ฝากเอาออกเลยนะ
โอเค1 เดือนเจอกันเอาแค่นี้แหละไม่พูดเยอะเจ็บคอว่ะไอ้เหี้ย
รอนะ
รอสั่งเสียยายแหม่มมึงด้วยนะ
ได้ครับ
บอกยายแหม่มมึงนะว่าอยู่คนเดียวให้ได้นะ
ครับ เก่งจังเลย
แม่งกูสดว่ะเหี้ย ไอ้สัตว์เนี่ย
คนกวนสีกับผมแล้วล่ะครับ
เดี๋ยวเจอกันไอ้สำลีติดซับเลือดเดี๋ยวมึงค่อยดู เหี้ยไปแล้ว